วันนี้วันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ วันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ซึ่งในช่วงวันที่ สี่ และก็วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี ก็จะเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จออกณศาลาดุสิดาลัย เพื่อประชาชนนั้นได้เฝ้าถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาและพระองค์ท่านก็จะมีพระราชดำรัสต่อคณะบุคคลที่เข้าเฝ้า ถ่ายทอดผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ในตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ที่คนไทยจะเฝ้ารอวันนี้แหละค่ะ วันที่พวกเราคนไทยที่มีพ่อคนเดียวกันเป็นศูนย์รวมใจ จะได้มีโอกาสฟังพระสุรเสียง และแนวพระราชดำริต่างๆของพระองค์ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ผ่านวโรกาสสำคัญนี้ แต่สำหรับในปีนี้คือปีที่แตกต่าง ปีที่ไม่มีพระองค์ท่าน ให้เราคนไทยที่มีโอกาสเช่นเคยอีกแล้วแต่เราคนไทยก็เชื่อแน่นะคะว่ากับทุกคำสอนของพ่อในพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสต่างๆนั้น จะยังคงดังก้องอยู่ในจิตใจของเราคนไทยเสมอไปตราบนิจนิรันดร์เพื่อที่จะให้เราคนไทยนั้นได้นำคำสอนเหล่านี้ไปสืบสานพระราชปณิธานต่อไป แต่ถ้าหากว่าเราจะพูดถึงวันสุดท้ายที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชดำรัสแก่ผู้มาเข้าเฝ้าก็คือวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแต่ถ้าหากเราจะนับการเสด็จออกมหาสมาคมเป็นครั้งสุดท้ายเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม ก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ที่ท้องพระโรงศาลาราชประชาสมาคม วังไกลกังวลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บ้านเมืองของเราเป็นสุขสืบมาช้านาน เพราะเรามีความเป็นปึกแผ่นในชาติ และต่างบำเพ็ญกรณียกิจตามหน้าที่ให้สอดคล้องเกื้อกูลกัน เพื่อประโยชน์ของชาติคนไทยทุกคนจึงควรจะตระหนักในข้อนี้ให้มาก และตั้งใจประพฤติตัวปฏิบัติงานให้สมฐานะและหน้าที่ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ส่วนรวม คือความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมืองไทย และนี่แหละค่ะ คือพระราชดำรัสสุดท้ายในการออกมหาสมาคมของพระองค์ท่าน ที่เราคนไทยจะต้องจดจำและนำไปปฏิบัติตามรอย แบบไม่มีวันลืมเลือนในพ่อของแผ่นดินพระองค์นี้ ผู้ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ในใจของคนไทยทุกดวงไปตราบนานเท่านานค่ะ